ห้าสิบทีเหมือนเดิมนะเราแต่พี่โนตต้องเทลโบด้วยนะคะเพื่อนจะได้รวยไวๆนั่นเองนะรอบแรกก็มาบอลไปก่อนเลยนะเมื่อกี้นะอาเจมาจังหวะนี้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วไงต่อแล้วแล้วนึกว่าจะมาต่อไม่มานะมาบอลไปก่อน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แล้วไงแล้วก็ไม่มาไงโอ้โหอาสิบมาจังหวะนี้ สองจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็แล้วก็ต่อที่หน้าชมพูอีก ห้าจุดศูนย์ศูนย์ แล้วมีต่อไม่มาต่อที่ J ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ยังไงต่อแล้วก็มาต่อที่ Q อีก สองจุดศูนย์ศูนย์ แล้วหน้าเขียวหน้าเขียวยังไงหน้าเขียวมาว่ะเฮ้ยหน้าเขียวมาจังหวะนี้เท่าไหร่สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบหกหน้าแดงมาต่อว่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เฉยจังหวะนี้โอ้โหพันห้ามาเฉยหน้าแดงแรงฤทธิ์ของจริงว่ะเฮ้ยสุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังเดินกลับมาบอกว่าสุดจัดเลยว่ะเฮ้ยหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ไปแล้วเราขยับ bet หน่อยดีกว่านะไปที่ bet สิบกันดีกว่านะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่า bet สิบจะเข้าดีเหมือน bet ห้าหรือเปล่าหรือว่าเปอร์เซ็นต์อัตราชนะมันกำลังเพิ่มขึ้นก็ไม่รู้นะอาจจะมีส่วนนะเพื่อนมามาเด็เออมาจังหวะนี้ยังไงยังไงต่อยังไงต่อมาไม่ถึงสิบมาจังหวะนี้แปดจุดศูนย์ศูนย์แล้วก็ ยังไงหน้าแดงหน้าชมพูเอ้ยหน้าชมพูโอ้โห หน้าชมพูไม่มาหน้าชมพูนี่น่าจะแพงเหมือนกันนะอ่าเคมาจังหวะนี้หกจุดศูนย์ศูนย์แล้วยังไงต่อมีต่อไม่มีโอ้โหนึกว่าจะมาต่อนะอ่าจังหวะนี้ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์แล้วก็แล้วแล้วยังไงยังไงยังไงอืมเอาเข้าไปโอ้โหนิ่งเลยอ่าอาเจมาจังหวะนี้สองจุดศูนย์ศูนย์แล้วก็ แล้วก็หยุดอืออาคิวมาจังหวะนี้หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หน้าฟ้าหน้าฟ้าไม่มีวี่แววเลยว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย bet สิบนิ่งเลยว่ะ เอาหน่อย bet สิบเอาหน่อยเอาหน่อย bet สิบอ่ายังไงยังไงอาเจมาจังหวะนี้หนึ่งจุดห้าศูนย์แล้วก็ยังไงต่อแล้วก็ต่อที่คิวอีกสี่จุดศูนย์ศูนย์หน้าเขียวจะมาหรือเปล่าหน้าเขียวยังไงต่อยังไงยังยังยังไงอ่ะสี่ร้อยสามสิบสองในห้าจังหวะนี้หน้าแดงมาต่อยสามพันเฮ้ยสามพันเฉยเลยว่ะเฮ้ยอะไรครับเนี่ยสามพันมาเฉยว่ะเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหสามพันมาแบบงงๆนะเพื่อนก็สามพันเจ็ดร้อยหกสิบไปดิจังหวะนี้อือขยับเลยขยับเลยไป bet สามสิบเลยทีเดียวเชียวมามาดิเออเจมาจังหวะนี้หนึ่งจุดห้าศูนย์แล้วยังไงต่อไม่มาต่อนึกว่าจะมาต่อนะอ่ะยังไงอย่าสิบมาจังหวะนี้สามจุดศูนย์ศูนย์แล้วก็ไงต่อแล้วก็หยุดไงโอ้โห อ่ะเอายังไงยังไงอ่ะมาดิหนึ่งจุดห้าศูนย์แล้วก็ยังไงมาเจมาจังหวะนี้เก้าจุดศูนย์ศูนย์มีต่อหรือเปล่ามีต่อที่เคกับคิวเอ้ยเคกับหน้าเขียวพูดผิดเลยนะเพื่อนๆอือก็ขอเตือนเด็กๆน้องๆหนูๆนะต่ำกว่าสิบแปดปีนะไม่ควรทำตามพี่โนดโดยเด็ดขาดนะผู้ใหญ่ท่านใดอยากลองก็ได้คอมเมนต์ปักหมุดไว้นะก็ลองเข้าไปศึกษาดูกันได้นะคะเพื่อนๆมามาลุยกันต่อมาดิมาดิมาดิเออนิ่งโอ้โหว้าวยาวโอ้โหมากกว่าจะมาร้อยหกสิบห้าแล้วก็ยังไงต่อแล้วก็ต่อที่สิบอีกหกจุดศูนย์ศูนย์แล้วมีต่อหรือเปล่าอืมไม่มีต่อนะนึกว่าจะมีต่อนะยังไงยังไงไปสามสิบโชว์พาวหน่อยดิอืมอ่ะโอ้โหสิบมาสี่จุดห้าศูนย์มาแต่สิบกับเจเนี่ยแม่งไม่มาตัวแพงเลยโอ้โหสิบแปดจุดศูนย์เอาหน่อยเถอะเอาหน่อยเถอะเอาหน่อยอยากให้ขายหน้า bet ต่ำๆก็ดิหน้าฟ้ามาจังหวะนี้หกสิบจุดศูนย์ศูนย์แล้วก็แล้วก็ยังไง อ่ะหน้าชมพูมาจังหวะนี้เจ็ดห้าจุดศูนย์ศูนย์แล้วก็มาต่อที่ K ต่อที่สี่สิบแปดจุดศูนย์มีต่อหรือเปล่า Y มาอย่างเงี้ยสวยเด่นร้อยยี่สิบหกยังไงต่อมาต่อที่หน้าเขียวหน้าม่วงแปดสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์แล้วก็หยุด นึกว่าจะมาต่อนะโอ้ย scatter ลงเฉยลงเฉยลงเฉยมาดูดีกว่าว่าจะรวยหรือรวงนะครับเพื่อนก็มารอดูนะเพื่อน พอเข้า scatter ตัวคูณจะเพิ่มทีละสองแล้วก็ล็อกนะเพื่อนมาเรามารอดูดีกว่าว่าเราจะจบที่เท่าไหร่นะวันนี้จะรวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะจะรวยหรือหัวเอ้ยอะไรก็เราไปพูดนะเราไปพูดนะคำหยาบมันไม่ดีต่อเด็กๆนะเพื่อน มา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 เอมาจังหวะนี้มาได้ตัววายมาทั้งสองต่อยังไงต่อฮะหน้าม่วงมาอย่างนี้ก็สี่พันห้าสิบดีฮะจังหวะนี้สี่พันห้าสิบเข้าไปเลยจังหวะเมื่อกี้โอ้โหเอาเรื่องเลยเว้ยเฮ้ยเอาจัดเลยว่ะมันเอาจังหวะเนี่ยโอ้โหสาวถ้าเปอร์เซ็นต์สงสัยดีแล้วมั้งเนี่ยป่านเนี่ยมาว่ะมาว่ะเราไหลเราไหลสี่พันหกร้อยแปดสิบนะจังหวะนี้มาว่ะเฮ้ยอะไรวะนะโอ้โหจังหวะนี้มาต่ออีกสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดโอ้โหมาเฉยมาเฉยเลยเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเลยว่ะเฮ้ยเอาว่ะจังหวะนี้ก็สองพันกว่าไปสิฮะสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะจังหวะนี้อืมมันเอาจังวะเฮ้ยสุดจัดเลยว่ะเอาเรื่องเลยหัวหน้ามาต่อหรือเปล่าอีกสามรอบสุดท้ายอ่าว่าวอีกสองรอบจะเป็นยังไงว่าวหรือเปล่าอ่ายังว่าวรอบสุดท้ายจะเป็นยังไงรอบสุดท้ายก็ว่าวโอ้โหเกือบเสร็จแม่งว่าวยาวเลยนะโอ้โหก็พอดีกว่าว่ะเท่าไหร่วะเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสองนะเมื่อจังหวะนี้ถือว่าโอเคไหมโอเคว่ามาขนาดนี้ใครไม่โอเคก็บ้านะเดี๋ยวไปถ